สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง DK Autogarage แหล่งรวมข้อมูลข่าวสารรถยนต์รีวิวรถใหม่รถแต่งและเทคโนโลยียานยนต์จากทั่วทุกมุมโลก หากคุณชอบเนื้อหาแนวนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดคลิปล่าสุดจากทางช่องของเรานะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาชมรีวิวเต็มของ Mitsubishi Pajero Sport รุ่นปี 2025 SUV ระดับพรีเมียมที่มีการอัปเกรดใหม่ล่าสุดทั้งในด้านดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยีเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในรถ SUV ที่หลายคนให้ความสนใจมากที่สุดในปีนี้เลยก็ว่าได้ เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Pajero Sport 2025 มาในรูปลักษณ์ที่ดุดันทันสมัยมากขึ้นไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์ใหม่ที่ดูโฉบเฉี่ยวมาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่สไตล์ Dynamic Shield ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Mitsubishi เส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้ดูสปอร์ตยิ่งขึ้น เพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ลุยได้ทุกเส้นทาง ด้านท้ายของรถมาพร้อมไฟท้ายแบบ LED ทรง T-shape ที่เพิ่มความล้ำสมัยและโดดเด่นยิ่งกว่าเดิม ส่วนล้ออัลลอยก็มีดีไซน์ใหม่ขนาด 18-20 นิ้วขึ้นอยู่กับแต่ละรุ่นย่อย สำหรับภายในห้องโดยสาร Pajero Sport 2025 ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดเพื่อความหรูหราและสะดวกสบายยิ่งขึ้น แผงคอนโซลหน้าดีไซน์ใหม่วัสดุตกแต่งแบบ soft touch ทั่วทั้งห้องโดยสารเบาะนั่งหุ้มหนังแท้รองรับระบบปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศ เบาะแถวที่ 2 และ 3 สามารถพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ หน้าจอ Infotainment แบบสัมผัสขนาดใหญ่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมลำโพงคุณภาพระดับพรีเมียม มาตรวัดแบบดิจิทัลเต็มระบบพร้อมหน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่แบบ Head Up Display ด้านขุมพลัง Pajero Sport 2025 ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด 2.4 ลิตร MIVEC ที่ให้กำลังสูงสุด 181 แรงม้าแรงบิด 430 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Super Select 4WDII ที่สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้หลากหลายทั้งบนถนนและทางออฟโรด นอกจากนี้ยังมีระบบบล็อกเฟืองท้าย และระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน ซึ่งช่วยเพิ่มความปลอดภัยและประสิทธิภาพในการขับขี่ทางวิบาก ระบบความปลอดภัยก็จัดมาเต็มไม่แพ้กัน ทั้งระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนจุดอับสายตาระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน พร้อมระบบ Stop and Go ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบช่วยจอดอัตโนมัติและกล้องรอบคัน 360 องศา เพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทุกสถานการณ์ ฟีเจอร์อื่น ๆ ที่น่าสนใจก็ยังมีอีกมาก เช่นระบบเปิดประตูท้ายด้วยไฟฟ้าแบบแฮนด์ฟรี ซันรูฟแบบไฟฟ้าระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกโซน และช่องชาร์จ USB ทั้งแถวหน้าและหลังตัวรถยังมาพร้อมระบบกรองอากาศภายในห้องโดยสารที่ช่วยกำจัดฝุ่นและกลิ่นไม่พึงประสงค์ทำให้การเดินทางสะดวกสบายและปลอดภัยยิ่งขึ้น ในด้านความคุ้มค่า ปาเจโร่ สปอร์ต 2025 ยังคงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่มองหารถ SUV ขนาดกลางที่มีทั้งความหรูหราสมรรถนะและความปลอดภัยในระดับสูงในราคาที่แข่งขันได้กับคู่แข่งอย่าง Toyota Fortuner Ford Everest และ Isuzu MU-X สำหรับใครที่กำลังมองหารถครอบครัวที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง มีอุปกรณ์ครบครัน และมอบประสบการณ์การขับขี่ที่มั่นใจ ปาเจโร่ สปอร์ต 2025 ก็ถือเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง DK Autogarage ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารรถยนต์ใหม่ รีวิวเจาะลึกและคลิปเด็ดจากวงการยานยนต์ฝากกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ